ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะไอ้ย่า
ไป วู้
แม่เอ้ยมาถึงก่อนเริ่มเลยนะเบาไก่นะ แม่ก็มาวันนี้มาพบกับผมนายบูมกับเบาไก่ในเกมลีกลีกลีกไอ้ไล่
เฮ้ยจัดเต็ม นี่ไงเลยอ่อน
Hero of Newerth นะนะก็ตอนนี้ครับเบาไก่ก็กำลังมันที่ไม่เม็ดนะ
มันดิโคตรสะใจอ่ะพี่ไม้
เว้ย เฮ้ยอย่าพี่ไม่เต้นนี่ พูดเอาตรงจริงจริง โอเคตอนนี้ผมเล่นเป็นทางด้านของเบฮิมัดเบาไก่เล่นเป็นจังเอาลุ้นนะ
เออ ค่อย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 วนค่อยวนดีก่อนดีก่อน
เจ็ดหมอมึงพื้อมึงอุชาอุชา
มึงเอาตันเอาตัน
อุชาเดี๋ยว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 
ตันไม่เชื่อยัดแมม
อืมแม่เอ้ยมันร้อยขานี่มันโอ้ย
เอ้ยบูม
กูตายองไตในเออเย็ดเพาะ
บูม เออตุ๊ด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 เอ้ยยังยังรอรอรอ
อย่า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 
ตายเอ้ย
อีสุดยอดครับสุดยอดทางเปล่าพี่น้อง มันได้พันนั้นนะ
เฮ้ยมาเอา
อุชา
มาเอาว่ะมาเอาเฮ้ย
เออว่าอุชา
เฮ้ยกูโดน
อุสตันไอ้ยมึงอย่ามึงอย่าตีกูเย็ดผมมึงอย่าขากู
เฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด อย่าพึ่ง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 
มึงอีขากูไอ้เปรตมึง
มึงก็บังกู
เฮ้ยแม่
เดี๋ยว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 แค่นี้มึงชอบล้าวอ่ะ
มามามา
ไม่ได้เลยจังหวะนี้
ก็ฮีโร่ตามนั้นนะครับแลกกันเอาเองนะ
แม่งเอ้ย
ตอนนี้ข้อบวกก่อนกับพี่น้องนะเฮ้ยสามช่องหนึ่งเอ็กโคสแลมเอ็กโคสแลมนี่เอ็กโค อื
โอ้
มอืมอืมน้อยครับ
ย ตาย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 
ตาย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 กินเปรียบ
ไม่ตายอ่ะหนึ่งสอง สามบิน
อ้าว มันมันตายโอ้ไม่นานแล้วดอกเอ้ยดอก
อ้า วไปก่อนโถ่เอ้ย
แหม ไอ้ยาพันนี้ก็ตีป้อมกับอืม
เดี๋ยวนะทำประโยชน์ให้สังคมแป๊บ
อุชาอุชาไอ้ชา
อ้า
นี่ไอ้ปอมสตันตายห้องไตไหนมึงตายไหม
ตายไอ้ไม่ตายว่ะไอ้สัส
เอาเอาเอาแครี่แครี่ไปได้แครี่อุชาอุชา เดี๋ยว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 ใจเย็นกับพี่น้อง สามสองอ้าวเพื่อนตายห้องไปแล้ว อุชาสตันครับพี่น้อง
สวย
เออ
ยิงไปตีตีโอ
อันนั้น เงาไปอีกเก็บ้ปอมตันไม่โดน
อย่ารอดอย่ารอด
เอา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  กระทืบพื้น
ขอเอ้ย เฮ้ยดาบ
เฮ้ยเดี๋ยว อุชาอุชาอย่าพี่อืม
ตายดาบโง่โง่
เฮ้ยแม่แม่
ตายกับดาบโง่ๆนี่
ตอนนี้นะแม่เอ้ย
สะใจคัด
ร้อยจริงกับพี่น้อง เดี๋ยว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 
สะใจชิบหายเลยว่ะ
เอาเป็นทางนั้นกล้องอะไรดีวะ
อืม
อ๋อได้ได้กล้องมาเรียบร้อยแล้วอ่า โอเค อุชาอุชาจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้
เอ้ยซอยซอยซอยของผมเอ้ย
อืมไต่องไต่ในกับพี่น้อง
จังหวะนี้ เฮ้ยไม่สายไม่สายเดี๋ยวใจ
เฮ้ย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 อย่านะเว้ยอ้าวเหยียดพร้อมเอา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 สตันวาว
เอาเอาเจ็บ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 เอาเอา ลงลง
เอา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 วิ่งมาทำพร้อมตรงนี้มึง ไปไหนพร้อม
เฮ้ยช่วยด้วย
ไปไหนเอาใครอยู่ไหนแล้วใครอยู่ไหนแล้ว
ช่วยด้วยไม่มีใครตามไม่มีใครตา
เดี๋ยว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 
ม
กูไม่มีสตันพี่น้อง
กูมาคนเดียวนะ
ไปไหนนี่ไปไหนนี่ได้ใจ
โอ้
โอ้โหโอ้ยร้อยครับ
รู้สึกรู้สึกว่า missile มันแคบลงนะ
เออใช่ครับ ไอชาถ้าผมมีอันตีตายโอ้ไม่ได้ตรงนั้น มึง
เอาเฮ้ยนั่นแหละ
อืมอืมพันนี้แหละพันนี้แหละไอชาไม่มี
เย็ดแมม ปัน ปัน
ไม่มีไม่มีไอโคสเลม
ปันไป นี่โดนโดน
เหยียดพร้อม
ไอ้
กระทืบ
โดนบ้าไอ้
หัวทั่วทีหนึ่งเหยียดพร้อม
ไอ้ไม่ใช่
เม่ ให้ดูที่บ้านใกล้เป็นไกลเหยียดพร้อม
ตีหัวทู่เลย ตีหัวทู่เลย
มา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  เฮ้ย เฮ้ย
มันขาด
เฮ้ยอย่านะเว้ยมึงเหยียดพร้อมไปด้วยมึงไปด้วยเหยียดมามึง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 เพื่อตุบตับตุบตับ
เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ งานงาน
อืมแปดเจ็ด
โอ้ว่าเต็มบ้านเต็มเมืองเลยว่ะ
หกห้าสี่อุ้ยย่าโดนดัน
สอง
เดี๋ยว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 รอมันรวมๆกันเนี่ยพร้อมกูจะวิ่งก็ไปกลางวงเลยเดี๋ยว
เอ็กโคสแลมใช่ไหมเออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหนึ่งสองสามปุ๊บเอาเลย
โคสแล ม เดี๋ยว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 เออพันนี้ก่อนไม่ต้องรีครับไม่ต้องแคบรีครับ
เอ็กโคสแลม ตอนนี้เลยเอ้ ย
เฮ้ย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 กูโดนไอ้ไรนี่เหยียดพอเอาตีหัวกันเองละอืมตายห้องตายแน่เหยียดพร้อม
มันบินมันบินมันบินวะ เอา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 
แม่แห่ อืมอืม
เอ้ย
โอ้โหโอ้โห
เบื้อเบื้อเบื้อ
โอ้โหโอ้โห
เบื้อ
โอ้ยิงกันร้อยโอ้
เบื้อ เบื้อโอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววินแคบแคบไปช่วยเหยียดพอเหยียดพอตีมันนั่นตีมันนั่นมันบื้อต่อมันบื้อต่อ
เฮ็ดกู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  เฮ็ดกู สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งไอ้
สามสองหนึ่งสองหนึ่ง
แค่ตายแค่ตายแค่ตาย
สามสองหนึ่งสองหนึ่งสามสองหนึ่ง ลุมลงกันดิลุมลงกันดิเหยียดพอเอ็กโคสแลมนี่เหยียดพอมึงมึงพื้
เออ อีกทีหนึ่งไม่เออ
มึงพื้มึงพื้ พ่อยอมแพ้เลยเหยียดพอยอมแพ้เลย
สุดยอด ว้าว
นี่กับตายพวกไตในใช่ไหมเม็ด
โคตรมันเลย
แหม ตอนนี้ก็ร้อยกันแรงนะบอกกันนะ
มา ซื้อของซื้อของไม่มีจังหวะจะรีลาพูดเลยทั้งนั้นนะซื้อของก่อน
ไม่มีพูดครับตอนนี้มันอย่างเดียวครับพี่น้องนะ เอาเอาเอา
ออกรถเกาะแล้ว
เอาเดี๋ยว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 ใจก่อนใจเย็นครับใจเย็นครับ
อารุณาแทง ออกอารุณาแทง
เดี๋ยว ปิดพัดลมก่อนเหยียดปอมเขาไหมไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาพื้นมึงมึงเอาพื้นเฮ้ยเหยียดปอมมึงเอาพื้นเหยียดปอมตุบตับตุบตับมึงมึงใจมึงใจมึง
เฮ้ยไอ้เลยมึงไอ้เลยไอ้เลยมึง ตายตายตายว่างไปไหน
โอ้ยอย่าช่วยช่วยกันเว้ยช่วยกันเว้ยตายห้องเว้ยตายห้องเว้ยตายห้องเว้ย
เฮ้ยแล้ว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 
เหยียดปอมเออเออ
อ๋ออ๋อเออ
เออเออสัตว์เอ้ย เหยียดปอมมันสแมกดาวกูกันด้วยความที่มันแกนจัด อ้าวอ้าวชิบให้ วาย ทู เค แล้วเอ
ไม่มีใครมาเลย
อ เหยียดปอมสตาร์วอลกูไปแล้วครับพี่น้อง
เอาไปไหนอะ
เอาเอาใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ยมาช่วยเพื่อนก่อนมี damage นะ
เอ้ยอีโลนี้เห็นไหมเอ้ยแม่ มึงอย่ามานะอย่าพร้อมเดี๋ยวใจ อืมสตันเป็นสักทีหนึ่งโอ้โอ้โอ้ร้อยครับร้อยร้อย บือร้อยร้อยร้อยเนี่ยพร้อมอ้าวโดนดึงอยู่เปลดจริงกลัวปือบิงไปไม่ได้
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเหยียดแมม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจมึงเดี๋ยวใจอืมพันนี้ก็ทุ่มหัวเลยมึ
เอาเอาใต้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 
งไปไหนไปไหนเนาะ
ขอสักทีขอสักทีสักที
อย่าพร้อมเอาสักทีดิสักทีอ้าว
ไปเหยียดแมม
ไปไหนเนาะไปไหนไปไหนไปไหนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สามสองหนึ่ง บินเอา
อ้าวอ้าว อ้าวเออเรียบร้อยครับสาม สอง
เฮ้ย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไอ้สัตว์
น่าอ้าวได้กันเว้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยกูกู
สุดยอดครับสุดยอดทำอ่ะโอ้ชาโอ้ชา เหยียดพร้อม
โอ้โหไอ้ตัวกระกระทึบเอางางงาง
อ้าวเหยียดพร้อมมันสตันกูเหยียดพร้อมมันสตันกูมึงพื้มึงพื้มึงพื้มึง
งาง งางตีตีตี
มึงขอตี
ป้อมหัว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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหเหลือยเหยียดพร้อมเหลือย
เลื่อย
เฮ้ย
ไอ้หมูเว้ย
วิ่งมาเจอเลยครับ
ออกเอเนใจเซอร์ดีกว่าแม่งไม่สะใจ
เออ มาลุยกันต่อครับพี่น้อง
บิน
เอาเหยียดพร้อมค่ายเลยจริงเอาเฟสจริงกูมา เอา
เอาโดนยิงฟรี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 ฟรีฟรีฟรี
โอ้ยร้อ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 ย
ของกู
ไปได้แล้ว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  อืมมึงมึงเบื่อ มึงเบื่อมึงเบื่อมึงเบื่อเออมึงเบื่อตายโห่ตายในไงมันเนี่ย
เฮ้ย
เอาไปไหนไปไหนไปไหนเร็ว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 ห้าสี่
เอาเอาล้ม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  ล้ม
สาม
ล้ม
สองหนึ่งไปไหนไปไหนสตันไม่มีสตันไม่มีเหยียดพร้อมกัดกับดักหน้าเลยเหยียดพร้อม
ล้ม ล้มครับผม ล้มครับผม เอ้ยเอ้ย
มึงพื้อเหยียดพร้อมทนสูงไหมมึง
หนึ่ง สองสามเฮ้ยตรงนี้มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปตัวได้เหยียดพร้อมตัวได้มึงตายมึงตายเหยียดพร้อมมึงตายสตันเดียววันนี้มึงตาย
ตายมึงตายมึงตาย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 
เดี๋ยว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 เหยียดพร้อมเอ็กโคสแลมนี่
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยตีตีตี
โอ้ชาไอ้ชากูตายละเพื่อนกูตายละเพื่อนมันนี่
ตีตีตีเรียกมา
โอ้ชาโอ้ชาตายไหมนี่ตายไหมนี่ตายไหมนี่เหยียดพร้อมแคลรี่ยิงคุยยิงคุยอยู่มันยิงคุยอยู่อืมตายโอ่งแล้วทีนี้ ไอ้จ้า จ้าตีมันตีมันเหยียดพร้อมตีมันตีมันตีพนันเลยเออ
อัดอีกที อีกที ตีเอ้ย มึงพึ่ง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 
แม่ ร้อยการกับพี่น้องเม็ดนี้
ห้าสี่สามสอง
ช่อง
หนึ่งเอ้ยยิงเลยมึงไงมึงยิงเลยมึง
เอ้ย แล้วก็แผ่นกองไปแลกก่อนเอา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 มึงพื้อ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 เจ็บป๊อปมึงพื้อมึงพื้อเอาไม่ตาย
ยิงเลยมึงไงยิงเลยมึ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 ง ยิงเลยมึงกัน โอ้ยโอ้ยเออ
เอาเอาเอา โดนเลื่อยบาร์กันนะ โอเคใจเย็นครับใจเย็นครับนะ
ออกของ damage แล้ว
แหม โอ้ชามันรวมกันปะนั้นแต่กูมีเอ็กโคสแลมนะมึงตายโอ้ยช็อกเวฟกับช็อกเวฟปิดเกมครับพี่น้อง แม่ อุชาอุชาอุชาลาช็อตเจ็ดพร้อม <laughs> ครับ เฮ้ยเฮ้ย เบื่อ แหมไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับนะ ใจก่อน
เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจมึง
ใจก่อนนะเลนบนนี่นาขาจริงเนี่ยตรงนี้ อุชานี่ตัวไอ้ร้อยเอ็มตัวไอ้ร้อยเอ็ม เอาเอาเอา
โอ้
เอา
เอา
เอาโอ้ดอจริงนะกูอุชาเจ็บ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 พี่น้อง อ่า โอเคพร้อมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันรวมรอมันรวมกันก่อนรอมันรวมกันก่อน
เออกลับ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 
อุชาอุชาบิงไม่ได้นี่พี่น้องเออ เดี๋ยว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  เอามามารวมกันมารวมกันมารวมกันอย่าพร้อมมารวมกันมึง
ตายมึงตายตันตันตัน มาผมตันตันตันสิ
อ้าวตายห้องไอ้กูเหยียดพร้อมตัวเล่อยู่ตรงนี้ไอ้ย่าโดนยิงแน่นอนครับปนีอาย อืม
แม่งมาไม่พร้อมอ่ะ
ใช่แล้วครับพี่น้อง มันรวมกันแบบนี้ถึงไง
เราต้องไป carry ให้ทีมซะละ
อืม <coughs>
แล้วเจอกัน
โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรกันเว้ยตรงนั้นเนี่ยพร้อมเอ็กโคสแลมนี้เอ็กโคสแลมไอ้ยามันไม่รวมกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจก่อนอ่าวันนี้แหละตุ๊บจอนทางเปล่า อืมให้มันได้พันนี้อุชาโดนยิงควียิงควิว
เฮ้ย
อู้เจ็บจิบไหมเหยียดพร้อมยิงอีกตัวไปนี่
แม่
เดี๋ยวใจก่อนนะเดี๋ยวใจก่อนนะ
เฮ้ยไม่ตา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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่างสี่พันวาแล้วทำไปเลยดีวะ
ออกสะท้อนไง
ขอตอนนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไงวะเงาพื้วะเหยียดพร้อม
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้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 จะเต็มจะเต็มพี่เนนทูนเอาเหยียดพร้อมไต่ห้องไปแล้วกู อืม เอาครับตอนนี้ก็อืมตีกันมันใช่ไหมแม่ครับโอ้ย เอ้ยเหยียดพร้อมเกมพลิกแล้วครับพี่น้อง
วินวอล์ก
วินวอกเออ
ไม่มีวินวอล์กอีก
ห้า สี่
จัดแข้งก่อนจัดแข้งก่อนแข้งหน้าสำคัญ
สองหนึ่ง เอานี่ก่อนครับ
เอาแข้งไอ้ตัวบินอะตัวบินอะ ไอ้เรื่องเนี้ยแฮกแฮกตัวบินนะ ไม่งั้นกูตาย
ตายแน่นอนครับพี่น้อง เจอเหยียดพร้อมยืนยิงกุลีเปลสอยู่ พูดอจริง นี่เราจังว่าดีๆนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเปิดช็อคเวฟเลยนี่ดูเรื่องเลยนี่
โอ้เต็มนา
รอเวลาก่อน
สี่สาม สอง
เอามันไปเอาอะไรกันนะมันไปเอาอะไรกันนะ
หนึ่ง ศูนย์
มันไปเอาไปเอาคองในโหมดนี้กันนี่ นี่แหละที่ดอบดูมิงเกอร์กันเหมือนกันรู้ไหม
ดูวิงเกอร์ด้วยเหรอ
เออยอดดอบดาบตองกัน ได้ที่เหยียดปลอมที่ใบเม็ดเลย
เฮ้ยบูมเห็นไหม
เอาเหยียดปลอมเอาเอาเอา มาดับปลอมตรงนี้นะ
บูมบูมไอ้คอตรงนี้นะ
สาม สองเร็ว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 ห้าสี่สาม สองเหยียดพร้อมเหยียดพร้อมเหยียดพร้อมอวดอจริงมึง ไอ้ยาไม่ได้กด โดนสตันเปลดอยู่ วีก่อนวีก่อน
มันแครี่กันแล้ว
อืม มันเริ่มมีเลสละ
สุดออริเฟเชอร์ดิเอ้ยทันเดอร์สุดเฉย
สุด สุดวะ เราไม่เต็มกดเยอะแยะจิบไม่ นี่รอมันรวมๆกันจริงๆเลยครับ <coughs> สถานการณ์เริ่มเคลียร์แล้วครับตอนนี้นะ ไปกับรอออกกันปันนี้ เอาคลิ้งก่อนนะ
คลิงคลิงไอตัวบินอ่ะเมื่อกี้มันยิงฟรี
เออ น่ารำคาญแต่โอ้งเงี้ยบอมยิงดีนี่ขี้แตกอืม
งอ
ไหนวะเสียงไงได้วะ
เสียงไม้กระบองบัก
อ๋อ
พาวเวอร์โทบัก
โอเวอร์ทรู อือ เหยียดพร้อมเหยียดพร้อมมันเนี่ยพันเนี่ยพันเนี่ย เอ้าเหยียดพร้อมเอ้าชิบหายตายโห้งอ่ะพันนี้
เวกรรม
บิงไม่ไปอ่ะ ติดเปรตอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไปไหนเม็ดอ่ะ
เอาตีดิเฮ้ยตีได้ตีดิตัว damage
อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าวตายโห้งเอง
มึงเป็นแต่ skill เหรอ ขวาดไว้
เรียบร้อยครับพี่น้อง อื
เจ็บ
ม
เสียไปแต่ skill โอ้ตายแล้ว
โอ้
ตีแรงอย่ามีดีแต่ skill ดิเฮ้ย
โอเคโอเคโอเคมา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 ลุมลุมกันลุมลุมกันลุมลุมกันอีกนิดนึงลุมลุมกันอีกนิดนึง
ไว้
ไอ้ชาเหยียดพร้อมเซกกูจังเหยียดพร้อมไอ้เปรตนี่ เอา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  ไปไหนงั้น อี กูชาโดนยิงยิงหัวทิ้งซ้ำซ่อง เนี่ยตะตันไม่มีที อ้าววันนี้ตายโห้งเองไงสามสองหนึ่งอื้อ ติดทางตัวนู้นแล้วก็บิงสตันตึกอืมเรียบร้อยครับพี่น้องให้ไปตัวหนึ่งมึงไปไหนแล้ว เออเออเออ
ดี สวย
เออ อืมอืมไปแล้วไปแล้วกูกูไปแล้วเหยียดพร้อมเออมันนั่นเลยสุดยอด
เยี่ยม
ไปครับเอาพร้อมเลยครับพี่น้องพร้อมเลยนี่
วู้
เออเออ เออเหยียดพร้อมลบลบทีหนึ่งลบทีหนึ่งอำเภอสตันได้ทีหนึ่ง
บอมไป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 
เอา ไอ้ชายอย่ายิงกูมึงอย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่าพร้อมอย่ายิงกูอย่ายิงกู อือ อ้าวตายห้องไอ้เม็ดอ้าวตายห้องไอ้เม็ดคลิงมันยิงกุยอยู่อ่ะเป๊ะจริง ไอ้ชาไอ้ชาไอ้ชาสามทีหลวงครับ
นั่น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 
อันนี้ต้องเอากอสะทอนแล้วกับพี่น้อง เห็นพอไม่เต็มกดเปตัวกู
โอ้โห
โอ้
มันดัก มันดักวะ
ตีไม่มีนะพี่น้อง เฮ้อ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  ตันไปก่อนครับ ตัวปลอม อืม อ๋ออ๋ออ๋ออูย่าโดนยิงกลีทีเดียวนอนรับเลยนี่ สาม สองหนึ่ง อืมตันไปก่อนครับเกือบตายโห้งครับ เหตุพร้อมข้อจังหวะดีๆให้กูสักนิดได้ไหม ไอเย็ดแม่ไอเย็ดแม่มึงพึ่งกูไล่ที่ตัวเลย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนไปไหนมึงแทงเออมึงแทงเออมึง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 ข้อเย็บทีนึง เย็ดพร้อมปะนันแน่ แม่
สะใจ
เหนื่อยการ์ดครับ ตานี้นะ
สะใจขาด
เดี๋ยวก็ตัดแป๊บหนึ่งนะมีธุระแป๊บหนึ่งโอ้ยโอเคพี่น้องเมื่อต่อกันต่อเอ้ยย่าใครโดนได้ลิ้นกลางเก็ตพร้อม มึงพื้มึง อืมวันนี้ วันนี้สวยงามไหมเอ็กโก้ไม่มีนี่ก้อนตะทอนไปก้อนครับอือ เพื่อโดนกันแบบนี้นี่ เฮ้ยอีโลเนียหันมาสกิลฮิตตี้เลือดมึงมีเยอะแยะไอ้ชา อุชาทำดีครับพี่น้องทำได้ดีมากครับ
ตีป้อมตีป้อมตีไปตีไปตีไป
ทำได้ดีมากครับทำได้ดีมากครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาตัวปลอมรับดิเอาตัวปลอมรับตัวปลอมรับ
ยิงไปครับยิงไปครับยิงไปครับ ยิงไปครับ พันพืชต่อพันพืชต่ออีพันไม้อีทันไม้อีทันไม้พันนี่ทันไม้พันนี่ตีครับตีตีตี โอเคครับต้องจบกันไปแล้วนะครับโดยบอกไกนะ
เฮ้ยโคตรมันเลยแซ่บ
โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
ลาก่อย